บารมีแรงครูครับท่านครับ ศูนย์รวมแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วันนี้จะพาพี่ๆมารับชมนะฮะนี่คือ เหรียญยันครับพี่ๆครับเหรียญยันศรพระรามครับผมนี่คือเหรียญยันศรพระรามเหนือดวงครับพี่ๆครับ นี่คือเนื้อ เขาเรียกอะไรทองแดงรมดำครับพี่ๆครับ เมื่อคืนแกะเนื้อทองฝาบาทนะฮะได้เลขตองสวยงามมากเลขตอง111แล้วก็1ครับพี่ๆครับสวยงามเลยเนื้อฝาบาทครับ วันนี้ จะมาแกะให้เลย แกะให้รับชมเลยนะครับ มีแบ่งปันนะครับ มีซีลเดิมนะครับ มีซีลเดิม มี เนื้อฝาบาท นะครับ มีเนื้อฝาบาทแล้วก็ทองแดงรมดำครับ มีมาแบ่งปัน นี่คือตรงนี้ก็จะเป็นยันเหนือดวงนะพี่นะ ตรงนี้ก็อีกฝั่งก็จะเป็นศรพระราม เดี๋ยวความสวยงามจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปรับชมกันนะครับ นี่คืออีกหนึ่งรายการนะครับน่าเก็บน่าสะสมสวยงามเหมือนกันครับพี่ๆครับ เหรียญยันศรพระรามครับพี่ๆครับ อ่ะเดี๋ยวจะแกะเลยกันแล้วกันครับลุ้นเลขสวยไปพร้อมๆกันครับสำหรับพี่ๆที่ กำลังมองหาอยู่นะฮะต้องการที่จะปิดกับน้องนะครับ ปิดได้นะครับ เดี๋ยว หรือใครอยากจะเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็มีนะครับพี่ๆครับเก็บเงินปลายทางมีแล้วนะเก็บเงินปลายทางมีแล้ว ท่านใดสนใจโทรมาเลย ทุกรุ่นทุกรายการมีเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับ พี่ๆครับ ทนกระแสไม่ไหวพี่อยากให้มีเก็บเงินปลายทาง บางท่านก็อยู่ ลูกหลานนะฮะลูกหลานก็ ไม่ได้อยู่ทำให้นะครับ ก็ บางท่านก็ อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลพื้นที่ก็ให้เก็บเงินปลายทางได้นะครับ พี่ๆครับอ่ะนี่คือ เหรียญยันนะครับเหรียญยันเหนือดวง เหรียญยันศรพระรามโอ้โห ล่วงเหรียญยันศรพระรามเหนือดวงครับพี่ๆครับเดี๋ยวนะครับ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับพี่ๆครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่ๆครับ แมวน้อยวิ่งกวนพี่ไม่ได้เก็บเข้า กรง นี่นะฮะแล้วก็จะแถมไปแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าไม่เยอะนะเป็นติ๊กเกอร์นะครับพี่ๆครับเป็นติ๊กเกอร์ หลวงปู่หันข้างนะครับ ยิ้มเต็มไปด้วยความเมตตานะครับ ถ้าใครเห็นนั่งจ้องดูดีๆนะฮะยิ้มตามหลวงปู่นะพี่นะเรายิ้มตามหลวงปู่เลยรวยล้านล้าน มันหามันทำ นะครับมันทานนะครับพี่ๆครับนี่ก็จะเป็น กำมะหยี่สีเขียวครับด้านในครับ นี่กล่องก็จะเป็นสีขาวขุ่นแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสีใสนะฮะนี่คือเหรียญยันศรพระรามนะครับ สังเกตว่า ตรงแขนหลวงปู่นะครับ ตรงแขนหลวงปู่จะมีศรพระรามอยู่นะครับ แล้วก็เป็นยันเหนือดวงนะครับพี่ๆครับ ขออนุญาตไม่แกะซีลก็แล้วกันพี่เผื่อพี่ๆอยากจะแบ่งปันต่อนะครับเผื่อพี่ๆกำลังมองหาอยู่นะฮะเดี๋ยวส่องดูเลยนะครับส่องดูก็น่าจะเห็นนะครับ นี่ครับนี่คือศรพระรามนะพี่นะศรพระราม โหสวยงามอารามแท้แลตะลึงครับลูกพี่ครับ มาลุ้นเลขกันนะฮะและเลขโค้ด run number 5631ครับพี่ๆครับโอ้โหถ้าเป็น5634นี้บันเทิงนะพี่นะเรียงสลับนะโอ้โห5631ครับ นี่คือยันเหนือดวงนะพี่นะโอ้โหสวยงามมากพี่สวยงามมาก และก็ผมมี กรอบนะฮะกรอบทองอิตาลีนะพี่ กรอบทองอิตาลีแต่เป็นแบบตลับ ไม่ได้เอาตัวอย่างเข้ามานะพี่นะพอดี ตัวอย่างอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะไม่ได้เตรียมมา ท่านใดสนใจโทรมา สอบถามได้นะครับ 061-430-1993 แบบว่าใส่ เหรียญ ดวงดี เหรียญ ใส่เหรียญดวงดีเหรียญยิ่งมียิ่งรวยได้เลยนะพี่นะสวยงามมาก แล้วก็ กฐิน65ก็ใส่ได้นะครับกลมๆสวยๆเลยอ่ะ ตัวนี้ก็เป็น เหรียญยันเหนือดวงครับพี่ๆครับศรพระราม นะครับวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปหรอกพอดี อยากจะลองลุ้นโชว์พี่ๆดู <laughs> พอเมื่อคืนนี่โอ้โหเมื่อคืนได้เลขสวยซะเหลือเกินครับพี่ๆครับอ่ะนี่ ความสวยงามนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะพี่นะสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า แนวตั้งนะฮะ นี่ก็จะเป็นศรพระราม สวยงามมากนะครับเก็บได้เก็บเลยนะฮะตอนนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่ทุกรุ่นทุกรายการเริ่มจะหายากแล้วนะครับเพราะเป็นที่ต้องการของศิษยานุศิษย์นะครับทั้ง ภายในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยนะครับพี่ๆครับ วันนี้ไม่เห็นค่าวันข้างหน้าคุณจะเสียดายคำคำนี้ใช้ได้จริงนะครับพี่ๆครับเริ่มมีคนบ่นกันเยอะมากนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้ราคายังเบาๆอยู่นะพี่นะสนใจโทรมาได้นะครับ และที่สำคัญก็ขออนุญาตแจ้งมีเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับพี่ๆครับมีเก็บเงินปลายทางแล้วนะมีเก็บเงินปลายทางแล้วเอาใจคนที่ กำลังเขาเรียกอะไรชั่งใจ แต่ผมส่งจริงส่งแท้ 100% นะครับรับประกันแท้ให้เลยสำหรับพี่ๆที่เคยสั่งจองวัตถุมงคลกับผมนะครับเคยเช่าหากันก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเราส่งแท้ส่งจริงแน่นอนนะฮะได้รับของแท้ 100% และก็ สินค้าได้ไปแล้วเรารับประกันแท้เอาไปเช็คแล้วไม่แท้ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับพี่ๆครับขอแค่มีการ หลักฐานการยืนยันการโอนนะครับแล้วก็ มีรูป ว่าสั่งซื้อกับเราของ ว่าเช่าหากับเราจริงๆนะครับพี่ๆครับเรารับประกันแท้ให้เลยนะยินดีคืนเงินเต็มจำนวนถ้าไม่แท้นะครับพี่ๆครับเพราะว่าทุกรายการที่ออกจากมือผมต้อง ผ่านมือผมก่อนนะครับผมต้องส่องดูรายละเอียดความสมบูรณ์ขององค์พระ ทุกรุ่นทุกเหรียญนะครับก่อนแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับพี่ๆครับอ่ะฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะฮะเป็นเหรียญยันต์ศรพระรามนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำคลิป เอาคลิกเกี้ยมเก้าหางก็แล้วกันนะครับ แต่ก็ตามลำดับนะพี่นะเพราะว่า วันนั้นได้บอกไว้ว่าจะเป็น สมเด็จนะครับสมเด็จ ว่าจะเป็นสมเด็จ อะไรนะสมเด็จพรหมดานนะครับว่าจะเป็นสมเด็จพรหมดานแต่ก็ วันนี้ก็เลยหยิบ รุ่นนี้มาก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสมเด็จพรหมดานเดี๋ยวจะ มาลงกล้องให้รับชมความสวยความงามกันนะครับเจอกัน ประมาณ 7-8 นาทีนะครับกำลังงามกำลังสวยงามนะครับไม่ยาวมากไม่สั้นมากกระทัดรัด นะฮะ 061 430 1993 ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนะฮะถ้ามี เขาเรียกอะไรโฆษณาเข้ามาก็ ไม่ต้องดูก็ได้พี่ แต่อย่ากดผ่านเดินหนีไปทางอื่นก็ได้ค่อยกลับมารับชมคลิปนะครับพี่ๆครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ เหรียญยันต์ศรพระรามนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ